สวัสดีค่ะ โบพิญญพัฒน์นะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์แฟรนไชส์ชิกกี้ชิกค่ะ วันนี้โบจะมาแนะนำนะคะ ห้าความง่ายในการลงทุนแฟรนไชส์ชิกกี้ชิกค่ะ ขายง่ายค่ะ ทอดง่าย เก็บง่าย บริหารจัดการง่าย แล้วก็คืนทุนง่ายค่ะ เรามาเริ่มที่ง่ายแรกกันเลยนะคะ ขายง่ายค่ะ ชิกกี้ชิกเนี่ยเป็นแบรนด์แฟรนไชส์ไก่ทอดนะคะ ที่โบเชื่อว่าคนไทยทุกเพศทุกวัยอ่ะยังไงก็ชอบกินไก่ทอดค่ะ เราเชื่อว่าของเราเนี่ยขายง่ายแน่นอนค่ะ เพราะราคาเริ่มต้นเนี่ยเพียง สามสิบห้า บาทนะคะ เป็นราคาที่เข้าถึงคนได้ทั่วประเทศเลยค่ะ ในคุณภาพระดับส่งออกค่ะ ทอดง่ายค่ะ ไม่จำเป็นต้องทำอาหารเป็นหรือทำอาหารอร่อย ก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ค่ะ เพราะสินค้าชิกกี้ชิกเนี่ยปรุงรสปรุงสุกแช่แข็งมาแล้วจากโรงงานค่ะ เพียงแค่เปิดตู้นะคะ หยิบสินค้าออกจากช่องแข็ง ทอดในน้ำมันตามเวลาที่กำหนดค่ะ คือนาทีครึ่งถึงสี่นาที สามารถหยิบออกจากน้ำมันใส่กล่องพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ง่ายแค่นี้เองนะคะจัดเก็บง่ายค่ะ สินค้าชิคกี้ชิคเราเป็นสินค้าที่ผลิตจากโรงงาน ซึ่งเป็นสินค้าที่มีมาตรฐานส่งออกด้วย รับรอง จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี และก็รับรองฮาลาลนะคะทำให้สินค้าของเราเนี่ยสามารถเก็บในช่องแข็งได้นานหนึ่งปีเลยค่ะ การบริหารจัดการสต็อกจึงเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆค่ะ นอกจากนี้เรายังมีเรื่องของการที่เรามีแอป พี โอ เอส นะคะ ช่วยทำให้การบริหารจัดการยอดขายและจัดการสต็อกเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นไปอีกค่ะ ถ้าไม่อยู่ร้านก็สามารถดูสต็อกหรือดูแลยอดขายได้ค่ะ ส่วนสุดท้ายเลยค่ะ คือการคืนทุนง่ายค่ะชิคกี้ชิคเนี่ยมีโมเดลการลงทุนถึง แปด รูปแบบนะคะ เหมาะกับพื้นที่เริ่มต้นเพียงแค่ สี่ ตารางเมตรเท่านั้นเงินลงทุนเริ่มต้นเนี่ย สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ การคืนทุนของเราเพียงแค่ สี่ถึงหก เดือนเท่านั้นค่ะ และมีกำไรขั้นต้นอยู่เฉลี่ยประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำไรสุทธิอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับค่าใช้จ่ายแล้วก็ทำเลค่ะ เห็นไหมคะว่าการลงทุนธุรกิจเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ ห้าความง่ายของชิคกี้ชิค ถ้าสนใจธุรกิจชิคกี้ชิคสามารถทักมาคุยใน inbox ของเราทาง Facebook หรือว่าทัก ไลน์ หรือโทรมาถามได้ตามรายละเอียดด้านล่างนี้เลยค่ะ